ว้าว ผู้ติดตาม 63 คน โอเคนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ พบกับผม NK Channel คนเดิมอีกแล้วนะฮะ วันนี้ ขอบคุณ ทุกท่านนะฮะ ที่กดติดตามผมให้ได้ถึงวันนี้นะฮะ 63 สมาชิกนั่นเองนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตรงนี้แล้วกันนะ เปลี่ยนตรงนี้ ให้เป็น complete นะฮะ 60 subscriber นะ เปลี่ยนสดๆเลยก็ได้นะตอนเนี้ย เป็นสมาชิกเมื่อ 17 เมษายนนะฮะเนี่ยฮะ อยู่ข้างล่างนี้ นะฮะ 17 เมษายน 2016 นั่นเองนะฮะ ก็เดี๋ยว ช่องของฉัน โอเคแป๊บนึงนะฮะ ถ้าจะเปลี่ยนตอนนี้มันก็สดไปนะฮะ เปลี่ยนตอนนี้เลยก็ได้นะฮะ แต่ว่าเดี๋ยว มันจะน่ารำคาญนะฮะ ก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ โอ้โห ช่วยเอา กดติดตามผมนะฮะ ช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปของผมนะฮะ มาถึงวันนี้ละ ก็60ประมาณ 3-4 เดือนกว่านะ60ไม่เป็นไรฮะโอ้โหผมยอมหมดนะผมเคยพูดไปในคลิปหนึ่งนะฮะ คลิปไลฟ์สดนะฮะ บอกไว้ว่าจะแจก skin ใช่ไหมโอเค skin เก่าทุก skin ของผมเลยนะฮะมันจะเป็น skin เก่าของทุก skin ของผมเลย ยกเว้น skin ใหม่ที่ speed build ไว้นะฮะทำตามมัดคอนนี่จะยังไม่แจกนะ skin เก่าผมจะไม่ใช้แล้วนะ พวก skin อะไรนะ skin พี่นะพี่แท็กอะไรอย่างเงี้ยนะฮะผมจะไม่ใช้แล้วเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนโปร channel อยู่นะฮะ โอเคจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกัน ส่วนนี้ ก็บ๊ายบายครับ
Models popping bottles.